ปกติที่เราซื้อปัตตาเลี่ยนเนี่ยมันจะได้แค่ตัวเดียวใช่ไหมครับแต่ตัวนี้มันจะเป็นปัตตาเลี่ยนที่มาในรูปแบบแพ็คคู่นะครับทุกคนก็คือซื้อตัวนี้มันจะได้ตัวนี้มาด้วยนะครับทุกคนเห็นไหมฮะมันจะเป็นปัตตาเลี่ยนแบบแพ็คคู่นะครับซื้อตัวใหญ่จะได้ตัวเล็กไปด้วยนะครับทุกคนและการทำงานของเขามันจะเป็นการทำงานได้ครอบคลุมมากนะครับสำหรับตัวใหญ่ก็จะเป็นตัวตัดนะครับไม่ว่าจะเป็นการตัดทรงนักเรียนทรงหัวเกรียนหรือว่าทรงผมต่างๆ เราสามารถตัดได้เลยนะครับส่วนตัวนี้ก็จะเป็นการโกนหนวดนะครับทุกคนหรือเอาไว้การจรเล็มขนอ่อนประมาณเนี้ยเราสามารถใช้ตัวนี้แทนได้นะครับก็คือถ้าเราใช้ตัวใหญ่เนี่ยมันจะมีเส้นผมหรือขนอ่อนบางจุดที่มันไม่สามารถตัดได้นะครับแต่ตัวนี้ก็คือมันตัดได้นะครับทุกคนเพราะว่าฟันของเขาเนี่ยมันจะเป็นฟันชิดนะครับเห็นไหมฟันมันจะแตกต่างกันนะครับมันจะเป็นแบบฟันชิด สามารถเอามาโกนหนวดได้นะครับทุกคนและตอนที่เราโกนนะมันจะเกลี้ยง ถ้าถามว่าตัวนี้เอามาโกนได้ไหมมันก็โกนได้นะครับแต่มันไม่เกลี้ยงเท่าตัวนี้นะครับทุกคนเพราะว่าฟัน สอง ตัวนี้มันจะแตกต่างกัน เราก็สามารถใช้งานตามวัตถุประสงค์ของเราได้เลยนะครับสำหรับ สอง ตัวนี้นะก็เรียกได้ว่าเป็นปัตตาเลี่ยนอีกหนึ่งชุดที่ค่อนข้างคุ้มนะครับก็สำหรับใครที่สนใจปัตตาเลี่ยนที่มาในรูปแบบแพ็คคู่แบบนี้พิกัดผมปักไว้ที่ตะกร้าด้านล่างแล้วนะครับกดสั่งที่ตะกร้าตรงนี้และเลือกเป็นเก็บปลายทางได้เลยครับผม